สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนวันนี้เราจัดส่งกิ่งตอนผักหวานป่า20 กิ่งนะทุกคนก็ประมาณนี้คละไซส์ของแต่ละรอบเหมือนเดิมนะเพื่อนนะเป็นคละไซส์ ก็คือในชุดเราจะจัดไปแบบคละไซส์ให้ แต่จะไม่มีกิ่งที่แบบเล็กเกินอะไรอย่างนี้เนาะคือขั้นต่ำ ขนาดของกิ่งอาจจะเป็นขนาด150 บาทอยู่แล้วนะ ถึง200อะไรเงี้ย250อะไรก็ช่างแต่เราจะค่าเป็น ราคา150 บาทไม่รวมค่าส่งราคาเดียวเหมือนเดิมทุกคนผักหวานป่าสายพันธุ์ใบใหญ่ยอดเหลือง ไม่ได้โชว์รากเลยห่อมาเรียบร้อยจะแพ็คแล้วเพื่อนๆนะมาดูใกล้ๆได้ไหมพอเห็นไหมมองทะลุถุงไหม จะแพ็คแล้วไง
อ๋อมันเห็นอยู่เห็น
มันก็เลยเป็นไอน้ำอ่ะ
เห็นอยู่เห็น
นี่ รากก็อวบๆอยู่นะทุกคน
อือฮึ
อ่ะมาดูตัวอย่างยอดเลยก็ได้นะ ใช่ไหมถ้าแบบนี้
ได้อยู่ค่ะ
จอเข้ามาสิ
อ่า
กดลงให้แสงมันขึ้นนะมันจะได้นี่
สวยค่ะสวย
อย่าถ่ายให้มันมืดนี่ ยิ่งเก็บยิ่งดกทุกคนต้องบอกแบบนี้
อือฮึ
หวานป่าหลายคนก็เรียกยอดทองอันตัวนี้แหละนี่สายพันธุ์ใบใหญ่ยอดเหลืองเห็นไหมใบเขาถ้าได้โตแล้วใบจะใหญ่
อือฮึ
ไม่ใช่ใบแหลมนะถ้าใบแหลมอาจจะแบบ จะอยู่ที่แบบไปภูเขาทางเหนืออะไรเงี้ยเนี่ยใบใหญ่ๆมาดูนี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่ใบใหญ่นี่ใบใหญ่แต่ยอดเขาเป็นอีกเหลืองเขาเรียกใบใหญ่ยอดเหลืองหรือยอดทองนั่นแหละทุกคนนะ
อือฮึ
นี่อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะเก็บอีกแล้วนี่
อืม
เก็บได้ 4-5 วันวันนี้วันที่ 5จะเก็บอีกแล้วทุกคน อ่ะก็ใครสนใจที่จะปลูกผักหวานป่าสายพันธุ์ใบใหญ่ยอดเหลืองก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้นะทุกคน เรา จะแนะนำวิธีการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นต้องให้เข้าใจก่อนหลายคนคำถามที่ว่าปลูกยากไหม ถ้าถามว่าปลูกยากไหมมันไม่ยากเลยถามส่วนตัวนะคือไม่ยากเลยจับฝังลงดินคือปลูกเสร็จแล้ว <laughs> แต่ ก่อนจะปลูกเรามีความเข้าใจแค่ไหนทุกคน เรื่องพืชพี่เลี้ยง มีหรือยัง แล้ว ความเข้าใจที่ว่าปลูกแล้วทำยังไงวิธีดูแลถ้าเราเข้าใจปุ๊บมันจะไม่ยากทุกอย่างมันจะไม่ยาก มันไม่มีอะไรผาดโผนทุกคนสำหรับการปลูกต้นไม้แค่เราเข้าใจ แล้วก็ทำให้ถูกต้องตามวิธีโอ้มันงามมากเลย <coughs> มันก็จะเป็นต้นแบบนี้ทุกคนนี่ ใครอยากได้ ทรงสูงก็ปล่อยให้สูงใครอยากได้พุ่มเตี้ยแบบนี้ก็ปล่อยให้เตี้ย
แจ้งเรื่องรากด้วยนะคะราก
<coughs> ฮะ
ตอนนี้อะค่ะ มันไม่ได้
สวย
สวยใช่ไหมอืม
<laughs> ล่างก็ดูมันก็ดูเส้นใหญ่เฉย
งามอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็บอกแล้วไม่น่าถ้าไม่ได้ห่อมาแล้วไงก็เลยไม่ได้เห็นเลยตุ้มราก
รีบ รีบ
โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็เท่านี้ทุกคนพอดี คำถามมันเข้ามาเยอะมากแล้วไม่รู้จะตอบไหนก่อนนี่คือยกตัวอย่างคำถามที่ว่าปลูกยากไหมขอตอบคำถามนี้ก็คือไม่ยากเลย ถ้าส่วนตัวคือจับฝังลงดิน ฝังลงดินปุ๊บนั่นคือปลูกเสร็จแล้วผักหวานป่าแต่ความเข้าใจก่อนที่เราจะเอากิ่งไปฝังลงน่ะมันมีอะไรหลายอย่าง นะทุกคนซึ่งเราก็ลงคลิปไปแล้วเรื่องหนึ่งเรื่องพืชพี่เลี้ยง ซึ่งเมื่อวานก็ไลฟ์สดให้ฟังแล้วว่า3ข้อห้ามหลัก กับ1ข้อสำคัญใหญ่ๆของผักหวานป่าเนาะ ก็ เอ้าต้องพูดอีกไหม
อีกนิดนึง
พูดอีกไหมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็จะมีคนมาบอกว่ามีแต่น้ำไม่มีเนื้ออีก3 ข้อห้ามหลักเอ้าในไลฟ์สดเมื่อวานก็พูดเดี๋ยวพูดมันทุกวันนี่แหละ3ข้อห้ามหลักคือ1คืออะไรห้ามถอนหญ้าให้ใช้วิธีการตัดเอา2อย่าพรวนดิน
อ่า อืมนิดนึง
ให้ใช้วิธีการเอาปุ๋ยคอกกบโคนเพื่อเก็บความชื้นนะทุกคนอย่าพรวนดินแล้วก็รดน้ำอะไรเงี้ย3อย่าใส่ปุ๋ยเคมี ให้นั่นแหละก็ปุ๋ยคอกนั่นแหละที่เราใส่ไปแล้ว3ข้อห้ามหลักนะแล้วก็1ข้อใหญ่1ข้อใหญ่ข้อสำคัญ คือต้องมีพืชพี่เลี้ยงที่สามารถให้ร่มเงาและให้รากเขาได้ไปสร้างปมรากเพื่อที่จะขออาศัยไม่สามารถที่จะโตเองได้ในระยะแรก ต้องอาศัยคนอื่นไปก่อน ประมาณปีหนึ่งถ้าเป็นกิ่งตอนอาจจะประมาณปีหนึ่ง
หลายคนเขามีพวกไม้ป่าใหญ่อย่างเงี้ยเขาบอกว่าปลูกได้ไหมปลูกลงเลยได้ไหม
ถ้าทึบเกินก็ไม่แนะนำถ้าทึบเกินไปไม่แนะนำเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องการแสงนิดนึงเพราะว่า
อืม ถึก
ส่วนตัวเรานะคือปลูกใต้ร่มมะม่วงที่มันทึบเกินมันไม่ได้ผลทุกคน
อืม อืม
มันโตมาแต่มันไม่งาม
อืม
ยอดมันเนี่ยมันไม่สวยอย่างนี้
ใช่
เพราะสุดท้ายแล้วคือพืชพี่เลี้ยงเขาจะ ต้องตายไปก่อนผักหวานป่าเพราะผักหวานป่าเรามีอายุเป็น100 ปี
อืม
หวานป่าเรานี่ชั่วลูกชั่วหลาน ส่วนตัวแล้วถ้าให้แนะนำคือพืชตระกูลถั่วทุกคนมีชะอมตะขบ มะขามเทศแคสี่อย่างเนี้ยเป็นพืชอายุสั้นนะค่อนข้างสั้น แต่มะขามเทศนี่ไม่แน่ใจเราเองไม่เคยปลูกนะ
อืม
เราใช้แค ชะอมตะขบที่เราใช้อยู่เนาะแต่เราไม่เคยใช้มะขามเทศ ฉะนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่ามะขามเทศอายุยืนไหมแต่ว่าสามอย่างที่เราใช้นะคือ 8-9 ปีเนี้ย เขาจะค่อยๆตายไปเองแล้วผักหวานป่าก็จะยืนต้นอยู่ได้ประมาณนั้นนะโอเคทำความเข้าใจก่อนปลูกทุกคนแล้วการปลูกผักหวานป่าจะไม่ยากใครสนใจสอบถามสั่งซื้อกิ่งตอนผักหวานป่าสายพันธุ์ใหญ่ยอดเหลืองมาได้นะทุกคนนะ